นี่ ซากอิฐหินดินทรายของ เขาคลังนอก นี่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือถ่ายจากทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ด้านบน มันเป็นเจดีย์อีกชั้นหนึ่งอีกแต่เหลือแต่เป็นกองดิน ด้านในเป็นโพรง ด้านในนี่เป็นโพรง ตอนนี้เขาปิดไว้ เพราะว่าเวลาฝนตกน้ำไหลลงข้างล่างทำให้เสียหาย ห่างจากนี้ไปประมาณสิบกิโล เป็น เขาถมอรัตน์นู่นไกลๆอีกสิบกิโล ประมาณนั้นเห็นเขาถมอรัตน์ไกลๆ เป็นที่เก็บพระพุทธรูปองค์สำคัญตอนหลังถูกพวกโจรขโมยไป กระเทาะเอาไปขายแล้วแต่ยังของเก่ายังเหลืออยู่ที่ถ้ำเขาถมอรัตน์ต้องเดินขึ้นเขาอีก แต่มีทางรถไปได้สะดวก อยู่ประมาณสิบกิโลจากนี้ไปเขาสูงๆนั่นแหละ เขาเก็บของมีค่าไว้ที่นั่น ต่อมาเมืองนี้ก็ล่มสลาย ดินที่นี่ดินแข็ง เหมาะสำหรับสร้างเจดีย์เป็นทางผ่าน พวกอินเดียสมัยก่อนจะมาทางเมืองทวายแล้วก็ตัดมาตัดผ่านพิไทยมาที่นี่แล้วก็ไปทาง อีสาน